สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัว วันนี้แนนมีเมนูพิเศษมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูเบคอนพันส้มตำนะคะสำหรับเมนูนี้ก็จะเป็นเราจะเอาส้มตำแบบธรรมดาเนี่ยมาดัดแปลงโดยการเพิ่มเบคอนเข้าไป ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำเบคอนพันส้มตำกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ เบคอนค่ะ เส้นมะละกอดิบค่ะที่เอาไว้ทำส้มตำ กระเทียมค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแครอทฝอยนะคะ หั่นให้เป็นเส้นๆแบบนี้เหมือนกัน กุ้งแห้งค่ะ ถั่วลิสงค่ะ มะเขือเทศเชอรี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเครื่องปรุงของน้ำส้มตำเรานะคะ เริ่มด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำมะนาว น้ำตาลปี๊บ แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกในการทำเบคอนพันส้มตำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำเบคอนพันส้มตำกันเลยนะคะ อันนี้แนนจะทำเป็นตัวน้ำส้มตำก่อนนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยใส่กระเทียมลงไปประมาณ 2 เม็ด ตามด้วยพริกขี้หนูค่ะ อันนี้แนนใส่แค่ 2 เม็ดนะคะ ใครจะเพิ่มหรือจะลดได้ตามใจชอบเลยค่ะ ตามไป ให้พอแหลก โอเค ตอนนี้ก็ได้ที่แล้ว เราก็ใส่ตัวกุ้งแห้งค่ะ ถั่วลิสงค่ะ แค่พอแหลกนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วย น้ำปลาค่ะ อันนี้ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ถ้าที่บ้านใครไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ มะนาว หรือจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกก็ได้นะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาตำคลุกเคล้า โอเค ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะเทใส่ถ้วยไว้ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวน้ำส้มตำที่แนนทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาทอดเบคอนกันค่ะ ให้พอสุกนิดนึง โอเค ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่เบคอนลงไปเลย ยาว ไม่ต้องให้มันสุกมากนะคะ <coughs> โอเค อันนี้เราไม่ต้องให้มันสุกมากนะคะ ถ้ามันสุกมากจนเกินไปเนี่ย มันจะแข็ง แล้วมันจะพันไม่ได้ นี่เราเอาแค่พอสุกพอค่ะ อันนี้นายไม่ได้ใส่น้ำมันเลยนะคะ เพราะว่าตัวเบคอนเนี่ยมันค่อนข้างมันอยู่แล้ว มันก็จะมีน้ำมันออกมาเอง เปิดกระทะวอร์มแล้วก็ใส่มันลงไปได้เลยค่ะ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เบคอนมันสุกกันเลยละกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เบคอนของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ประมาณนี้ เรามาสะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ นี่นะคะ พักไว้เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เราก็ทอดเบคอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นี่เอาแบบไม่สุกมากนะคะ เลยไม่กรอบ เดี๋ยวเราจะมาเอาพันตัวมะละกอกับแครอทกันค่ะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ วางเบคอน แบบนี้ แล้วก็หยิบมะละกอมาค่ะ เอาด้านที่เป็นที่มันจะเล็กกว่าก่อนนะคะ วางด้านนี้ เพราะว่า เดี๋ยวเวลาเราพันเนี่ย มันจะได้ทบเข้าไปด้านที่ใหญ่ แล้วก็ไม่เห็นขอบ นี่แบบนี้เลย ก็ม้วน แล้วก็ถ้าที่บ้านใครเนี่ยมีไม้จิ้มสวยๆแบบเป็นค็อกเทลก็ได้ค่ะ อย่างนี้ มาจิ้มเลย แค่นี้เอง ง่ายมากเลย เดี๋ยวแนนพันให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ มะละกอค่ะ วางเลย แครอท พันพันพันม้วนเลย ก็เสียบไม้ค่ะ แค่นี้ถ้ามันยาวไปหน่อยอะไรเงี้ย เราก็เล็มออกได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวแนนขอไปทำทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวมาตกแต่งจานกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นันก็พันเบคอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งจานกันค่ะ เริ่มด้วยนี้เอา ถั่วฝักยาวก็ได้ค่ะ มาจัดแต่งเพิ่มเติมให้สีมันตัดกันนิดนึง นี่ใส่ไปในน้ำยำก็ได้ค่ะ น้ำส้มตำ เพิ่มมะเขือเทศเชอรี่หน่อยค่ะ หั่นครึ่ง แล้วก็ใส่ลงไปเลย โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้เบคอนพันส้มตำของเรานะคะ ถ้าใครสนใจที่อยากจะทำก็สามารถเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะคงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ